ครับ โอ้โห
โอ้
ครับเดินโอ้โห
เยี่ยมเลยทีเดียวผมให้กับการแสดงของสีชมพูอีกครั้งนะครับ
โอ้มี สี ครับผมโอ้โห
เดินธรรมดาไม่ได้นะต้องเดินต่อตัวด้วย
ใช่ครับไม่ธรรมดาครับ ดูสตาฟรุ่นพี่ที่เป็นศิษย์เก่าเขามันลุ้นอยู่ครับ โอ้โหครับ เห็นไหมครับถึงแม้จะเป็นสีสุดท้ายแต่การ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ธรรมดาครับ โอ
เออ้เยี่ยมนะ
โอ้โหครับ นี่ครับ ช็อตเด็ดของแต่ละสีครับ
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
โอ้โหครับไม่ธรรมดาครับ
เย้ปรบมือเลยครับ เราเขาแต่งขบวนกันเยอะนะ คุณยุทธเอ่อ เดี๋ยวหมดกีฬาสีนะครับเอาคนที่สั่งเนี่ยเอาไปทำงานเลยนะครับเสียงแก้วมาก
ได้ครับเสียงแจ๋วเสียงชัด ดูกองเชียร์ครับดูกองเชียร์ครับกองเชียร์เขาเขาจับมือกันเขา เขาติดครับโอ้โห ครับ สามวันผ่านไปทุกคนจะเปลี่ยนสีหน้าเป็นสีดำครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เพราะโดนแดดไม่แต่เราก็สู้ครับโอ้สวยงามครับ
นี่
ไม่ทันท่า
มา ครับ ครับพวก
เอ
ครับ ลีเดอร์กองเชียร์นะครับ เรา ซ้อมกันอย่างจริงจังครับผลออกมาก็สวยงามอย่างนี้ครับ ชุดชุดนี้เขาชุดนี้เดี๋ยวเขาเสร็จกีฬาสีแล้วเขาบอกเขาจะเรียนอย่างจริงจังให้เหมือนจะซ้อมลีเดอร์เลย
อ๋อครับ
ครับ ครับ
อ้าวอ้าว เขาบอกทีกีฬา แต่หมดอายุพักไปหน่อย โอ้โห
อ๋อ
รู้แล้วชมพู
โอ้โหดูดูดูที่กองเชียร์ฮะวางวาง
ครับ
ดูกองเชียร์ น้องๆมหนึ่งอ๋อ
เอ
อ๋อ
เก้าสิบองศา
แล้วอย่างนี้พวกเราไม่รักโรงเรียนได้อย่างไรนะครับ กิจกรรมสร้างสรรค์พวกเราทำได้สวยงามและดีมากครับเป็นภาพประทับใจศักยภาพของโรงเรียนเรานะครับ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
มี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 ม้วนกลับนะมีม้วนกลับเลย
เยี่ยมมาก
นอกจากนับเลขถอยหลังได้ยังม้วนกลับได้เลย ไม่ธรรมดาครับ
เอออ่ะ
วางวางดูดูกองเชียร์ดูกองเชียร์
ครับ
เขามีมีการทำมือ
นี่ดูสิดูทีมเนี้ย ไม่ไม่เคยอยู่นิ่งเลยนะเดินตลอด
ครับ
และกองเชียร์ก็มีท่าตลอด
ครับ
ครับ
เขาจะมีสัญลักษณ์เขา อ่า
อ่าเดี๋ยวนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ เอามาเฮ้เฮ้นี่คือความสนุกสนาน
อาจจะเย็นลูก
ครับโอ้โหโอ้โหดูครับขาครับโอ้โหโอ้โห
โอ้โห ไม่เคยมานะ
ไม่ธรรมดาถึงแม้จะเป็นสีสุดท้ายครับ แต่ดูสิครับขาโอ้โหมีการแตะจน อ๋อ
นักมวยเก่าเริ่ม